ถังนี้นี่อันนี้ผมใส่นะครับสูตรน้ำหมักปลาของผมก็จะมี1หัวปลาประมาณ 50% นะครับนี่เห็นหัวไหมอันนี้คือหัวมันเป็นเหมือนครีมเป็นเหมือน ปลาร้านะครับผมเป็นเหมือนครีมเป็นเหมือนปลาร้าก็กินนะครับผมถ้าอยู่ในเมืองไม่แนะนำให้ทำนะครับเพราะว่ามันถ้าใครทำฟาร์มระดับ1ไร่ ควรจะมีไว้เพราะว่าเราฉีดพ่นอันนี้ฉีดพ่นนะครับ ตอนเย็น 2-3 วันครั้งหนึ่ง 2-3 วันครั้งหนึ่งหรือจะให้ไปกับไทบ้านฟาร์มเมอร์ สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมกระต่ายไทบ้านฟาร์มเมอร์วันนี้พามาทำนะครับน้ำหมักปลาเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าหลายๆคนอาจจะ ยังไม่ได้ไปดูคลิปเก่าๆนะครับวันนี้เรามาทวนกันนะก็เป็นกิจกรรมที่เราทำ ไว้นะครับประมาณสัก3เดือนครั้ง2เดือนครั้งแล้วแต่ว่าเรามีวัตถุดิบหรือมีคนสั่งเข้ามานะครับผมซึ่งอันนี้เป็นน้ำหมักปลานะครับผมน้ำหมักปลามีแต่เนื้อปลาล้วนๆนะครับมีแต่เนื้อปลาล้วนๆไม่มีน้ำนะครับผมไม่มีน้ำมีแต่วัตถุดิบเพื่อที่จะหมักไว้ปีหนึ่งแล้วจะเอาไปขยายนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าน้ำหมักปลาเนี่ยมีประโยชน์อะไรนะครับน้ำหมักปลาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนฮอร์โมนพืชนะครับเพราะว่าเราจะเอา หัวปลาก้างปลาเนื้อปลาอะไรต่างๆนะครับมาหมักย่อย เป็นระยะเวลาปีหนึ่งเพื่อที่จะให้มันกลายเป็นโมเลกุลเล็กลงทำให้พืชดูดซึมไปกินได้ซึ่ง พูดง่ายๆคือเราจะเอาโปรตีนมานะครับผมเราจะเอาแหล่งโปรตีนมาซึ่งทำไมถึงเลือกหัวปลานะครับแหล่งโปรตีนจะมีนมสด ไข่ไก่เนื้อสัตว์นะ3อย่างนี้แล้ว เรามาเทียบทีนี้นะ3อย่างเนี่ย หัวปลาเนี่ยเป็นวัตถุดิบที่มีราคาถูกที่สุดเมื่อเทียบกับไข่ไก่เมื่อเทียบกับนมสดเมื่อเทียบกับเนื้ออันอื่นๆนะครับหัวปลากิโลนึงเนี่ยเราซื้ออยู่กิโลละ10กว่าบาทนะครับผมดังนั้นจึงเป็นแหล่งโปรตีนที่มีราคาถูกที่สุดแต่ว่า ถ้าดูแล้วเนี่ยหัวปลาก็จะเป็นแหล่งโปรตีนที่ มีขนาดใหญ่เมื่อเทียบกับ โมเลกุลนะ โมเลกุลหรือขนาดชิ้นมันใหญ่เมื่อเทียบกับนมเมื่อเทียบกับไข่นะครับผมดังนั้นเนี่ยระยะเวลาการหมักมันจึงค่อนข้างนานกว่า น้ำหมักนมน้ำหมักฮอร์โมนไข่อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าจุดประสงค์หลักๆคือมันเนี่ยทำให้อาหารพืชเนี่ยมีอาหารกินที่ครบสมบูรณ์เพราะโปรตีนเวลาย่อยไปเนี่ยมันจะมีกรดอะมิโนมีธาตุอาหารต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมถังนี้นะครับ ถังนี้นี่อันนี้ผมใส่นะครับสูตรน้ำหมักปลาของผมก็จะมี1หัวปลาประมาณ 50% นะครับนี่เห็นหัวไหมอันนี้คือหัวปลาจีนจริงๆนะครับหัวปลา 20% สับปะรดนะครับผม 30% สับปะรดเนี่ยมันจะมีธาตุโพแทสเซียมสูงแล้วก็จะมีจุลินทรีย์ดีๆที่เปลือกสับปะรดเขาเยอะแยะเลยนะครับ เอามาย่อยนะครับหัวปลาซึ่งหัวปลาก็จะมีเนื้อมีก้างมีกระดูกมีเลือดมีอะไรต่างๆก็เป็นแหล่งอาหารชั้นดี สับปะรดก็มีโพแทสเซียมแล้วก็มีจุลินทรีย์ที่จะไปย่อยเนื้อให้มันย่อยเร็วขึ้น ซึ่งวิธีการทำนะครับผมสับปะรด30แล้วใช่ไหมหัวปลา50กากน้ำตาลนะครับผมกากน้ำตาลเป็นอาหารของจุลินทรีย์เนี่ยอีก 10% หรือเราจะเติมเพิ่มหลังจากนั้นเวลามันได้กลิ่นอย่างนี้นะครับกากน้ำตาลนี่จะไม่ตายตัว กรณีที่ถ้ามันยังมีกลิ่นเหม็นอยู่ก็จะใส่กากน้ำตาลเข้าไปนะครับ ต่อมาอีก 10% ก็จะเป็นข้าวต้มซึ่งถ้าอาจารย์ธงชนะจะใช้รำนะครับแต่ผมจะใช้ข้าวต้มที่หมักกับจาวปวกแล้วเป็นจุลินทรีย์จาวปวกไปด้วยนะครับเอามาใส่ อีก 10% เป็นแหล่งไนโตรเจนด้วยนะครับผมแต่การทำของผมก็คือผมจะเอาหัวปลามาแบบนี้นะครับผมจะเอาหัวปลานี่มา นี่ เอาหัวปลามาอันนี้หัวปลาจีนนะครับเอามาเนี่ย ครึ่งถังเลยแล้วก็เอาสับปะรดนะครับใส่ก่อนผมจะยังไม่ใส่กากน้ำตาลนะครับ เห็นไหม นี่มันจะหัวปลาทั้งนั้นเลย นะครับผมจะยังไม่ใส่กากน้ำตาลเพราะว่าถ้าใส่กากน้ำตาลไปเลยนะครับ มันจะไม่ค่อยย่อยนะครับผมจะเอาสับปะรดเนี่ยให้มันกัดเนื้อปลาก่อนเห็นไหม นี่ เวลาผมจะ นี่พอผมเอาใส่ประมาณสัก2 เดือนนะครับผม2 เดือนหรือ1 เดือนกว่าๆเนี่ย มันก็จะไปย่อยนะครับผมไปย่อยเศษ ก้างปลาเนี่ยเห็นไหมวันนี้ผมมาคนนะครับผมมา แทงให้ กระดูกปลานะครับผมหัวปลาเนี่ยมันแตก มันเป็น เหมือนครีมอ่ะ พูดง่ายๆเหมือนปั่นนะครับเหมือนปั่น ถามว่ากลิ่นแรงไหมนะครับช่วงแรกนี่กลิ่นก็ค่อนข้างที่จะพอสมควร นะครับแต่ว่าถ้าเราใส่สับปะรดไปแล้วนะครับประมาณสัก วันสองวันมันก็จะกลิ่นเหมือนปลาร้านะครับผมกลิ่นตุยๆเหมือนปลาร้าหน่อย นะครับเหมือนเราหมักปลาร้าเลย นะครับนี่เห็นไหม พอผม เอาทิ้งไว้เดือนกว่าๆ2 เดือน นะครับผมตอนนี้กลิ่นเนี่ยกลิ่นเหมือนปลาร้านะครับ กลิ่นเหมือนน้ำปลาร้า ผมก็สับแทงจะสังเกตว่า จากปลาที่หัวใหญ่ๆนะครับ มันก็จะเป็นก้างเนื้อมันก็จะเปื่อยยุ่ยเนื่องจากว่าสับปะรดเนี่ยมันมีจุลินทรีย์ดีๆแล้วมันก็จะลงไปย่อย ไอ้เนี่ยเศษ ก้างปลาหัวปลาต่างๆนะครับผมเนี่ยเห็นไหม นี่ มันเหมือนปลาร้าเลยนะครับผมแล้วผมก็จะทำการปรุงต่อนะครับ ผมก็จะทำการปรุงต่อเดี๋ยวผมจะตอนปรุงผมจะทำคลิปมาให้ชมนะครับนี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นหัวปลา ถ้าเราใส่กากน้ำตาลไปเลยเห็นไหมไอ ตัวหัวปลาเนี่ยแทงไปปุ๊บมันเปื่อยมันยุ่ยเลยนะครับตัวก้างปลาตัวอะไรเนี่ยถ้าเราใส่กากน้ำตาลไปเลยเนี่ยมันจะไม่ค่อยเปื่อยอย่างนี้นะครับคือจากการสังเกตของผมนะ แต่ถ้าใครจะใส่ทั้งหมดทีเดียวตั้งแต่เริ่มแรกเลยก็ได้นะครับแต่ว่าคือผมสังเกตแล้วว่ามันไม่ค่อยย่อยมันไม่ค่อยเปื่อย ผมก็เลยดัดแปลง จากลำดับการใส่เนี่ยเราก็ทยอยใส่เพื่อที่จะให้มันเปื่อยให้มันย่อยซึ่งหลักนี้ผมไปดูรายการอาหารนะครับผมเขาบอกว่าเอาสับปะรดไปหมักเนื้อเนี่ยมันจะทำให้เนื้อเปื่อยเร็วขึ้นนะครับผมก็ ถ้างั้นสับปะรดมันมีคุณสมบัติในการที่ทำให้เนื้อเปื่อยนะครับผมก็เลยว่า เอาสับปะรดกับ หัวปลาเนี่ยหมักกันก่อนแล้วกันอย่าเพิ่งใส่กากน้ำตาลอย่าเพิ่งใส่ข้าวต้มเพราะว่า มันตัวนั้นพอใส่ไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับมันย่อยสลายช้านะครับหัวปลาเนี่ย4 เดือน3 เดือนอย่างเงี้ยมันยังเป็นหัวอยู่นะครับมันไม่ได้เป็นน้ำแบบนี้ อันนี้คือ2 เดือนนะครับเดือนกว่าถึง2 เดือนอันนี้มันเป็นน้ำแล้วนะครับ อันนี้เป็นน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ เห็นไหมมันเป็นเหมือนครีมเป็นเหมือน ปลาร้านะครับผมเป็นเหมือนครีมเป็นเหมือนปลาร้าก็กินนะครับผมถ้าอยู่ในเมืองไม่แนะนำให้ทำนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ กลิ่นแรงนะครับเพราะมันเหมือนเราเปิดปลาร้านะครับผมคนในเมืองบางคนอาจจะไม่ชอบแต่อันนี้อยู่ทุ่งนาทำได้นะครับ แล้วพอเราปรุงไปแล้วเนี่ยมันจะหอมฉุยเลยกากน้ำตาลนั่นแหละถ้ามันยังมีกลิ่นเหม็นอยู่เราก็ใส่กากน้ำตาลเพิ่มเข้าไป นะครับผม เห็นไหม แค่นี้มันก็เรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จสิ้นกระบวนการ ของการเราเตรียมที่จะทำให้มันเป็นน้ำหมัก นะครับ เห็นไหม ว่า ธรรมชาตินะครับเราก็สามารถที่จะย่อยสลายโดยอาศัยกลไกทางธรรมชาติได้ไม่จำเป็นต้องไปใช้อะไรเร่งเลยถ้าเราเข้าใจกระบวนการการทำงานหรือลำดับการทำงานเราสังเกตไปเนี่ย ต่างๆมันมีขั้นตอนของมันมันมีรูปแบบของมันอยู่ นะครับนี่ ก็เสร็จแล้วนะครับ ถังนี้นะครับ150 ลิตรอันนี้มีแต่เนื้อปลาเลยนะมีแต่เนื้อปลาสับปะรดแล้วก็เดี๋ยวจะ เติมกากน้ำตาลกับข้าวต้มไปอันนี้มันค่อนข้างที่จะเนื้อปลาเยอะเดี๋ยวผมตักออกเล็กน้อยเพราะว่า เดี๋ยว ผมต้องเติมกากน้ำตาลเข้าไป นะครับทุกถังนะครับผมทุกถังผมทำเหมือนกันทุกถังอันนี้เป็นถังที่ทำเตรียมส่งให้ ลูกค้านะครับที่สั่งเข้ามาเพื่อที่จะส่งไปให้อันนี้ถังนี้150 ลิตรนะครับ150 ลิตรเนี่ยเต็มถังนี้ 4,500 บาทไม่รวมจัดส่งนะครับพอเราทำอย่างนี้นะครับผมจะปรุงให้เรียบร้อยนะครับผมจะปรุงให้เรียบร้อยพอผมใส่กากน้ำตาลใส่อะไรเรียบร้อยปุ๊บ มันไม่มีกลิ่นผมก็จะส่งไปที่ให้ท่านเลยนะครับพอทิ้งไว้ ครบปีหนึ่งนะครับครบปีหนึ่งท่านก็เอาไปขยายนะครับผมเอาไปขยายกับน้ำหมักน้ำมะพร้าวเทียมออกนะครับผมประมาณ อันนี้จะขยายได้เป็น4ถังนะครับจาก150 ลิตร1ถังจะกลายเป็นถังน้ำหมักปลา150 ลิตร4ถัง นะครับพร้อมใช้เดี๋ยวล้างก่อน ตามมา ก็ อันนี้จะเป็นการลดต้นทุนที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่า น้ำหมักปลาเนี่ยมันเป็น ฮอร์โมนพืชนะครับถ้าเราไปซื้อกินเอ้ยไม่ใช่นะครับแล้วเราไปซื้อฮอร์โมนเคมีอะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแพง นะครับผมมันค่อนข้างที่จะแพงดังนั้นเนี่ยใครที่จะทำเกษตรอินทรีย์ ก็ควรจะมีน้ำหมักปลาเนี่ยติดที่บ้านไว้นะครับผมแนะนำเป็นอย่างยิ่งเลย นะครับผมควรที่จะมีเลย นะครับผมไม่ว่าจะมีมากมีน้อยนะครับถ้าเราได้ใช้ฉีดพ่นทางใบให้พืชไปเนี่ย มันเห็นผลทันใจเลยนะครับผม ถ้าใครติดตามผลงานผมมาเนี่ยมันจะรู้เลยว่าน้ำหมักปลานี้ค่อนข้างที่จะ work มากๆนะครับค่อนข้างที่จะ work มากๆก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาคนเพิ่มเติมนะครับผม ก็ฝากไว้นะครับว่าถ้าใครอยากได้2เรื่องที่ต้องทำให้ได้ในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์คือ1เนี่ยคุณต้องมีน้ำหมักปลาแบบนี้นะครับถ้าใครทำฟาร์มระดับ1ไร่ ควรจะมีไว้เพราะว่าเราฉีดพ่นอันนี้ฉีดพ่นนะครับ ตอนเย็น 2-3 วันครั้งหนึ่ง 2-3 วันครั้งหนึ่งหรือจะให้ไปกับระบบน้ำก็ได้อันนี้ควรจะมีไว้ อย่างน้อยเลยคือถังละ150 ลิตรเนี่ย1ไร่ควรจะมีนะครับจะทำให้ ผลผลิตทางการเกษตรหรือต้นไม้อะไรของเราที่เราปลูกลงไปเนี่ยมันมีความสมบูรณ์แข็งแรงมีรสชาติที่หวานกรอบ มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วเรื่องที่2ก็คือเรื่องปุ๋ยหมักที่ผมเคยพูดไปแล้วนะครับ2อย่างเนี่ย ถ้าต้นไม้แข็งแรงสมบูรณ์ถ้าต้นไม้มันเจริญเติบโตได้ดี โรคก็จะไม่มา มาก็จะน้อยแมลงก็จะกินอยู่แต่ว่ามันกินไม่ทันนะครับต้นไม้เนี่ยมันจะโตเร็วมากพอต้นไม้มันโตเร็วเนี่ยใบมันใหญ่นะครับผมใบมันใหญ่ต้นมันใหญ่ก็จะทำให้ คิดง่ายๆอ่ะมันเยอะอ่ะกินใบเดียวก็อิ่มจากที่ต้นเล็กๆกิน 3-4 ใบค่อยอิ่มอันนี้กินใบเดียวก็อิ่มทำให้การเข้าทำลายของแมลงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ไม่มีผลกระทบต่อพืชผักของเรานะครับนี่เป็นเทคนิคหลักๆเลยที่ผมใช้ ในการทำฟาร์มออร์แกนิกเพราะว่าผมมองว่าถ้าเราไปทำอะไรหลากหลายไม่ว่าจะเป็น น้ำหมักไล่แมลง สารชีวพันธุ์อะไรต่างๆส่วนพวกนั้นน่ะมันก็จะเพิ่มความยุ่งยากในการทำงานของเรามาเพิ่มค่าใช้จ่ายของเรามาซึ่งถ้าเราทำแบบนี้จบ แล้วก็ไม่ต้องวอรี่อะไรทั้งสิ้นนะครับผมแล้วเรายิ่งทำเรายิ่งลดต้นทุนนะครับผมพิสูจน์มาแล้วว่าตลอดระยะเวลาที่ผมทำฟาร์มมาผมก็ทำเรื่องแค่นี้เลยครับนะครับผมก็ฝากไว้ว่า ถ้าใครจะมาทำ ฟาร์มผักระดับ1ไร่นะครับผมควรจะมีไว้ติดฟาร์มนะครับส่วนถ้าใครไม่มีอยากจะสั่งนะครับก็สั่งมาได้ตัวนี้ก็ 4,500 บาทไม่รวมส่งนะครับแล้วก็เอาไปหมักรออีก1ปีนะครับผมหมักรออีก1ปีรับรองแล้วคุณจะมีอะไรดีๆไว้ทานไว้ให้สวนผักของคุณแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ Facebook Fanpage ไทบ้านฟาร์มเมอร์ แล้วก็ YouTube Channel นะครับผมไทบ้านฟาร์มเมอร์สำหรับคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ